เอ่อ พูดถึงเกมวันนี้นะครับ ถามว่ามันเป็นเกมที่อึดอัดมาก และเราจะต้องเจอแบบนี้อีกเอ่อหลายทีมแน่นอน ผมยอมรับกันตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ก็มันมีข้อบกพร่อง ถามว่าพอใจไหมก็พอใจในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่พอใจก็คือในเรื่องของจังหวะจบสกอร์ และเราเนี่ยเสียผู้เล่นต่างชาติไปคิดว่าเราได้ลงแน่ ก็คืออังเฮลกับเอ่ออาเดโนนะครับ เราก็ได้เซตไว้หมดแล้วอะไรหมดแล้ว พอดีต้องมาเปลี่ยนกระทันหัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนที่ที่มีใจ ที่เล่นนะครับ ขอบคุณ แฟนบอลนะครับที่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะครับ คือถามว่าความพอใจเนี่ยผมยังไม่พอใจก็ต้องปรับปรุงอีกนะครับ ถึงจะมีชัยชนะก็ตาม แต่ถ้าเราจะไปสู่เป้าหมายเนี่ย มันต้องแข็งแกร่งกว่านี้ และต้องเคี่ยวกว่านี้อีกครับผม
ครับตั้งเป้าไงในถ้วยนี้ครับ
ก็ อย่างที่ผู้บริหารตั้งเป้านะครับ อยากจะเข้ารอบให้ลึกที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือคือแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะยึดตรงนั้นไว้ก่อนเป็นหลักนะครับหนึ่งจะ save ตัวผู้เล่นด้วยสองแล้วก็ เราจะได้มีเป้าหมายเดียว แต่ถ้วยตรงนี้เราก็ไม่ทิ้งนะครับ เพราะเราเรามีตัวผู้เล่นเนี่ยที่สามารถทดแทนกันได้เยอะ นะครับ อย่างวันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าอาเดโน่ไม่ได้ลง แล้วก็อังเคลไม่ได้ลงก็ น้องๆเราก็ทำผลงานได้ดีหลายคนนะครับ
พูดถึงแมตช์แรก ที่จะเปิด เอ เอส ลีก
แมตช์แรกนะครับเราเราโชคดีที่ได้เล่นในบ้านนะครับ ก็ อยากจะฝากถึงแฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะๆแล้วก็ ผมก็อยากมีชัยชนะนะครับคุยกับน้องไว้แล้วว่าเราถ้าเราเปิดหัวดีเนี่ย มันก็จะมีอะไรดีตามมานะครับ อย่างวันเนี้ยมันถือว่าเป็นแมตช์แรกจริงๆนะครับ อย่างเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นโตต้าก็ตาม น้องๆอาจจะมีความ มุ่งมั่นนะครับ บางทีอาจจะมุ่งมั่นมากเกินไปนะครับไม่ค่อยรีแลกซ์นะครับแต่จากเราซ้อมเนี่ยเราซ้อมดีกว่านี้ก็พูดตรงๆครับผม
พร้อมไหมครับสำหรับวันที่สี่
ตอนนี้ณเวลานี้ก็ค่อนข้างพร้อมแต่จริงๆแล้วมันเลื่อนเลื่อนวันที่สิบห้าไหมน่าจะเป็นเรื่องที่สิบห้า
ของเราติดสิบห้า
ครับ
อ่ะ
ก็ก็ถามว่าพร้อมพร้อมครับผมก็เหลือ เรื่องเอกสารของตัวต่างชาติผมคิดว่าน่าจะทันนะครับ แล้วก็ผมก็จะจะ ดำเนินการเองเลยตรงนี้เพราะไม่อยากให้เราเสียโอกาสไปนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะจะเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะไปไปดำเนินการเรื่องเอกสารของนักเตะต่างชาติทั้งสองคน ครับผม
นักเตะนี้ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับถือว่าครบเซตแล้ว
ก็ตอนนี้ตลาดปิดแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วก็ก็ก็เอาชุดนี้แหละ แล้วผมดูแล้วน้องๆชุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีศักยภาพเพียงพอที่เราเราจะ ไปสู่เป้าหมายเราได้นะครับ ปรับบางจุดเองนิดๆหน่อยๆนะครับ ปรับแค่บางจุดเอง
ครับสุดท้ายฝากขอบคุณแฟนบอลที่ตามเชียร์วันนี้
ก็เห็นแล้วขนลุกนะครับทั้งๆที่เรามาเล่นที่หนองคายนะครับ เหมือนเราเล่นในบ้านนะครับแฟนบอลนี่ มหาศาลแล้วก็ล้นหลามต้องขอบคุณนะครับน้ำใจของของแฟนบอลทุกคนที่ตามมาเชียร์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะตอบแทนในสิ่งที่ไม่ทำให้พวกท่านผิดหวังนะครับก็อยากจะให้ทีมเนี่ยมีชัยชนะแล้วก็ ทำให้แฟนบอลชาวอุดรมีความสุขตลอดไปครับ
ครับครับ